เก๋มีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของยาลดน้ำหนักมาฝากด้วย ยาลดน้ำหนักอะทุกคนมันมีสารนะคะที่เป็นกระตุ้นประสาทอะเออมันเป็นอะไรที่มันกระตุ้นประสาทเราอะทำให้เรารู้สึกแบบเบื่ออาหาร เบื่ออาหารนะคะ แล้วแบบพอเรากินไปนานๆอะมันอาจจะเกิดแบบภาพหลอนอะแล้วก็ถ้าเรากินไปนานๆมันอาจจะเกิดเรื่องของเรื่องของความดันเลือดสูงด้วยนะคะ อันนี้อันตรายเลยนะมันมีเหมือนกับตัวที่ช่วยแบบเร่งของเรื่องเร่งเรื่องของการขับปัสสาวะนะคะ ทีนี้พอร่างกายเนี่ยขับปัสสาวะมาเยอะๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนเหมือนน้ำมันถูกรีดออกมาถูกรีดออกมานะคะ แล้วทำให้เราเนี่ยร่างกายเราอะขาดน้ำนะคะ บางคนถึงขั้นอาการแบบวูบได้เลยนะคะสำหรับใครที่ขาดน้ำนะหรือว่าบางคนเนี่ยจะเกิดอาการเหมือนแบบปากแห้งคอแห้งนะคะ เคยเคยได้ยินใช่ไหมคะ แบบใครที่แบบกินยาลดน้ำหนักนะคะ จะเกิดอาการแบบนี้เลยนะคะ คือเนี่ยใช้วิธีลดน้ำหนักแบบยาลดน้ำหนักมานะคะ ยาลดน้ำหนักเนี่ยพอกินไปปุ๊บระบบการเผาผลาญอะไรเราก็เออเพี้ยนไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาปรับเรื่องของระบบการเผาผลาญใหม่อะไรใหม่ด้วยนะคะ อันนี้กลับกลายเป็นว่ายากกว่าอีกเนาะ บางคนเนี่ยขี้เกียจจะออกกำลังกายนะคะ จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายอ่ะออกกันวันละนิดวันละหน่อยก็ได้นะคะ ไม่ต้องออกแบบหักโหมอะไรเลยนะ คุณก็สามารถมีหุ่นที่ดีได้นะคะ เรื่องหลักเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราปรับโภชนาการได้เมื่อไหร่นะคะ รับรองเลยนะ หุ่นสวยมาไวแน่นอนนะคะออกกำลังกายไม่ต้องเยอะนะคะ เก๋ไม่ได้เน้นเรื่องของการออกกำลังกายอะไรนะคะ แล้วก็เก๋จะคุมเรื่องของอาหารการกินซะมากกว่านะคะ แค่นั้นเอง เก๋ก็มีหุ่นที่แบบดีได้นะคะ แล้วก็ดีแบบยั่งยืนโดยที่มันไม่ดีดไม่เด้งด้วยนะคะ